いらっしゃいませ สำหรับการเรียนญี่ปุ่นผ่านอนิเมะในวันนี้ เราขอเสนอคำว่า คิ กู สำหรับ kiguu คำนี้นะครับ แปลว่าไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือว่าบังเอิญนะครับ เรามาดูตัวอย่างการใช้นะครับ
貴様、本当の名は何という？
ジュゲムジュゲム五行のすり切れ、海砂利水魚の水魚松、雲来松風来松、クーネルところに住むところ、ヤブラ工事のブラ工事、パイポパイポパイポの修輪岩、修輪岩のグーリンダイ、グーリンダイのポンポコピー、ポンポコナーの長久命の長介。
奇遇だな。私の名もジュゲムジュゲム五行のすり切れカイザルスゲ。
ต่อมาเราก็มาดูคันจิกันเถอะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูการเขียนกันก่อนนะ งั้นเราก็มาเริ่มกันที่คิกันเลยนะฮะ เสียงองจะเป็นคินะครับ เสียงคุงจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ผมก็เลยยังจะไม่เขียนไว้ตรงนี้นะครับ งั้นเรามาเขียนคำว่ากูกันเถอะ คำนี้เสียงองจะเป็นกือ เสียงคุงจะเป็นอ้าว เฮ้ย เขียนผิด เขียนแค่อะนะ ความหมายแปลว่า การพบกันโดยที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะพบ มันก็คือบังเอิญนั่นแหละ ทางด้านบูชูนะครับ จะประกอบด้วยตัวกือกับตัวชินเนียวนะครับ ชินเนียวก็คือไอตัวนี้นั่นแหละ และวลีที่นิยมใช้กันนะครับ จะเป็นคำว่า kiguu ですね ความหมายนะครับคือ โอ้ บังเอิญจังเลยนะ ใช้กับเพื่อนที่แบบเพิ่งเดินมาสวนกันแบบไม่ได้นัดกัน เฮ้ย บังเอิญจังเลยนะ อ่ะ kiguu ですね สำหรับผู้ที่สนใจในคำศัพท์ในอนิเมะคำไหนที่อยากรู้นะครับ สามารถโพสต์คำศัพท์นั้นๆไว้ในคอมเมนต์ได้เลยครับ チャンネル登録してね อย่าลืม Subscribe กันนะครับ บาย。